สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกันในช่องฮักบ้านนา Channel เจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะปามายะข้าวต้มหมูสับนะเจ้า ช่วงนี้ฝนตกนะเจ้า คนที่บ้านก็บ่ค่อยสบายกันบ่อยนะเจ้า ก็เลยจะยะเมนูนี้นะเจ้า กินก็จะได้คล่องคอหน่อยเนาะเจ้า ขั้นตอนแรกแม่กิ๊ฟก็จะหมักหมูก่อนเจ้า ใส่พริกไทยขาวป่นลงไปเจ้า ซอสปรุงรสเจ้า ซอสหอยนางรมเจ้า แล้วก็แป้งข้าวโพดนะเจ้า จะทำให้เนื้อหมูสับนุ่มนะเจ้า หมูสับที่ได้มาวันนี้ก็มันน้อยเนาะเจ้า มันบ่เยอะเท่าใดนะเจ้า แล้วก็ขยำขยำคลุกเข้าให้เข้ากันดีนะเจ้า วันนี้ก็เนื้อหมูประมาณสองร้อยกรัมนะเจ้า พอหมักเข้ากันแล้วแม่กิ๊ฟก็จะหมักหมูไว้สิบนาทีเจ้า จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปลิตรเกิงเจ้า ใส่เยอะหน่อยเนาะเผื่อข้าวอืดนะเจ้า แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะเจ้า ใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาเจ้า ใส่เกลือป่นเกิ่งช้อนชาเจ้า แล้วก็ซีอิ๊วขาวเจ้า แม่กิ๊ฟก็ใส่ไปสองช้อนโต๊ะเจ้า ตามด้วยซอสหอยนางรมเจ้า เพิ่มความกลมกล่อมเนาะ หนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า แล้วก็พริกไทยขาวป่นเจ้า ก็ออกยากนะเจ้า เปิ้นจะแน่นกันติดก้นเนาะ ใส่ไปเกิ่งช้อนโต๊ะนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะเจ้า อันนี้ซื้อมาแบบสำเร็จนะเจ้า รสชาติก็จะกลมกล่อม หรือว่าเราจะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดเจียวกระเทียมให้หอม แล้วก็ใส่หมูสับลงไปคั่วก่อน แล้วค่อยใส่น้ำก็ได้เนอะเจ้า ก็จะหอมอร่อยแหมอย่างหนึ่งเนาะเจ้า พอน้ำเดือดแหมกำแล้วแม่กิ๊ฟก็จะใส่หมูสับที่หมักไว้แล้วในขั้นตอนแรกลงไปเจ้า ก็ตักตักตักให้เป็นก้อนเนอะเจ้า พอดีคำเนาะ ใส่ลงไปเลยเจ้า แม่กิ๊ฟก็ต้มเนื้อหมูให้สุกดีก่อนนะเจ้า จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปนะเจ้า ข้าวหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยเจ้า ข้าวแม่กิ๊ฟก็แช่เย็นไว้เนาะ เป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นนะเจ้า แล้วก็ กวนกวนกวนให้หน่อยหนึ่งนะเจ้า พอเปิ้นเดือดนะเจ้า เราก็หมั่นกวนให้หน่อยนะเจ้า ต้มจนเม็ดข้าวแตกนะเจ้า ก็จะได้แบบนี้เนาะ น้ำแม่กิ๊ฟก็จะหนืดๆบ้างนะเจ้า แล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมลงไปนะเจ้า ถ้าเข้าได้ที่แล้วเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดือดปุดๆแม่กิ๊ฟก็ปิดเตาเลยเจ้า ใครจะเพิ่มน้ำแหมก็ได้เนาะ แม่กิ๊ฟก็ใส่แค่นี้เวลาเอาป้อนลูกจะได้ป้อนง่ายเนาะเจ้า นี่ ข้าวต้มของเราก็ตักใส่จานเรียบร้อย ใส่หอมเจียวลงไปเจ้า แล้วก็พริกไทยขาวป่นเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยข้าวต้มหมูสับง่ายๆเจ้า พอยะเสร็จแล้วแม่กิ๊ฟก็หิวแล้วเจ้าก็จะขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะเจ้า